โอเคครับ วันนี้ก็จะมาตัด น้ำดอกไม้นะครับเอาไป ไว้กินสุกนะครับ ตอนนี้มันเริ่มแก่แล้วเดี๋ยวให้คุณแม่แกตัดนะครับ แม่คุณตัดเลย นี่ครับคุณแม่ตัด
เดี๋ยวดูลูกก่อน
ให้แม่คุณแม่ดู
แม่ดอกงาม ห่อลูกก็สวย
นี่ ให้โชว์ดิครับโชว์เต็มลูกนี่
ลูกก็สวย
ถือจุกนะครับแม่ นี่ครับนี่น้ำดอกไม้ของคุณแม่ครับ คุณแม่ปลูกเองกับมือครับไหนดูอีกลูกนึงครับแม่นี่ ตอนนี้เริ่ม มะม่วงเริ่มแก่กันแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ น้ำดอกไม้นะครับก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ นี่ก็เป็น
ขาวนิยม
ที่คุณแม่ถือนะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์อะไรนะครับแม่คุณแม่
ขาวนิยม
ขาวนิยมนะครับ นี่ครับดูลูกครับ
ค่ะ
ขาวนิยมลูกเขาจะ ใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวคุณแม่ตัดนะครับ
ตัดค่ะ
นี่ครับ นี่คือขาวนิยม
หักแล้วนะคะ
ครับ
หักแล้วนะคะ
หักแล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
นี่ครับยกโชว์เลยครับ
ยกชูได้ค่ะ
นี่
ลูกโตโตแต่มันไม่สวยมันติดดิน
ลูกมะม่วงบางหน้าครับคุณแม่เอาขยับนิดนึงนี่ครับ อันนี้ก็เป็นขาวนิยมครับ ลูกโตๆอันนี้สายพันธุ์อะไรครับคุณแม่
น้ำดอกไม้สีม่วง
ครับผมน้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ แต่พอดีมันไม่ค่อยโดนแดดเนาะพอดีไอใบมันบังนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ลองดูครับ นี่ครับน้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ ลูกโตมากนะครับ ลูกโตลูกใหญ่มากครับ แต่ถ้ามันโดนแดดจัดๆก็จะสวยงามเห็นไหม
ยังไงอะ
นี่ครับ
ของแกก็จะได้โป้งมือ
ครับ
เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวตัดให้ดู ลูกไก่
นี่ครับมันเนี่ยลูกมันยังใหญ่ครับนี่มันไม่ค่อยโดนแดดครับ ถ้าโดนแดดจัดๆสีมันจะออกเป็นสีม่วง
สีจะออกเข้ม
นะครับ สีจะออกม่วงเนี่ยนี่นะครับน้ำดอกไม้สีม่วงเดี๋ยวคุณแม่ลองผ่าข้างในให้ดูหน่อยได้ไหมครับสีม่วงๆนะครับ
ได้
เห็นไหมครับดูสีเดี๋ยวดูสีกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะออกเป็นสีม่วงๆอย่างนี้นี่เห็นไหมครับถ้ามาโดนแดดจัดๆสีมันจะม่วงๆเลยครับเดี๋ยวให้คุณแม่ผ่าให้ดูครับ ผ่าเลย อันนี้มันดิบอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวให้ลองชิมรสชาติดู นี่ข้างในครับเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยเรื่องออกเหลืองแล้วเรื่องสวยแล้วครับเดี๋ยวเราไปบ่มอีกทีนึงครับไว้กินสุกนะครับ ลองชิมดูครับ ลองชิมดูครับ
มันก็ไม่เปรี้ยวหรอกกินได้แต่ไม่เปรี้ยว
กินได้ครับ ไม่เปรี้ยวนะครับ
ค่ะ
รสชาติอร่อยครับ
อร่อย
นี่ครับ
กินได้
นี่ครับ
เอาชิมดู
นี่ครับ
ชิมดูชิมดู
ให้ตากล้องชิมหน่อยครับนี่
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ตากล้องชิม
ไม่เปรี้ยวกินได้
โอเคครับ แล้วรสชาติมันจะมันๆครับ
มัน
มันไม่หวานมาก ครับ แต่ ส่วนใหญ่นิยมจะทานสุกกันมากกว่า
อ๋อมะม่วง
อันนี้สายพันธุ์อะไรนะครับคุณแม่
เขียวใหญ่
เขียวใหญ่เนาะครับ อันนี้ก็จะมาสอยต้นเขียวใหญ่กันครับเดี๋ยวคุณแม่ สอยลงมาให้ดูหน่อยครับ เขียวใหญ่ นี่ ลูกมันใหญ่ครับ <laughs> ตะกร้ามันเล็กไปแล้ว ถ้าเจอเขียวใหญ่นี่ครับ ไหนครับนี่ไหนลองดูครับ ถือโชว์นะครับ มันไม่ออกตะกร้าครับ
ตะกร้าไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโชว์ให้อีกลูกหนึ่ง
นี่ครับ เอาอีกลูกนึงครับ อันนี้สายพันธุ์เขียวใหญ่ครับ จริงๆมันจะมี สามฤดูเนาะแล้วก็ดอกไม้สีทองอีกครับอันนี้ เขียวใหญ่ครับ
เขียวใหญ่
มีลูกใหญ่มากครับ น่าจะนี่ครับดูเขียวใหญ่นะครับนี่เขียวใหญ่นี่ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ทานดิบก็ได้นะครับ
ทานดีได้
ทานดิบได้ทานสุกได้นะครับนี่ครับเขียวใหญ่แล้วก็ยังมีในสวนอีก
สามฤดู
หลายสายพันธุ์เนาะยังมีสามฤดูที่ยังไม่ออกลูกกำลังจะออกลูกนะครับแล้วก็มีน้ำดอกไม้สีทองนะครับ เนาะแล้วก็จะมีฟ้าลั่นเขียวเสวยเนาะฟ้าลั่นกับเขียวเสวยนี่มันออกก่อน
ออกก่อนกินหมดไปแล้ว
กินหมดไปแล้ว <laughs> ออกก่อนกินหมดไปแล้วครับอันนี้ก็เนี่ยผลไม้ที่สวนครับครับผมก็นี่อีกต้นหนึ่งครับเป็นมะม่วง
สามฤดู
สามฤดู
เด็ดเลยเธอต้องเอาไปที่เราเดี๋ยวเอาไปพุ่ง
ครับ นี่
เดี๋ยว
อันนี้ให้คุณแม่ไหนคุณแม่เด็ดให้ชมหน่อยยกชมหน่อย
ท่านเด็ดมา ยกให้
ยกให้ชมนี่ครับเป็นสามฤดูแล้วก็จะมีลูกสุกๆอยู่บ้างนี่เห็นไหมครับ
มีหมดเลย
นี่ หาคุณแม่เลยเก็บสามฤดูเลยครับนี่ไหนคุณแม่เอามาสักลูกดิผ่าดูข้างเนื้อข้างในที่มันเหลืองๆอ่ะ ดูเนื้อครับ นี่ อ๋อดูสีครับ สีสวยมากครับ นี่ครับ
พอละ
นี่
ชิมดู
แม่ชิมไหมครับ
ชิมดู
นี่
ชิมพอลงเสียงเรียง หวาน
หวานเลยมะม่วงกันต่อนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีตั้งหลายสายพันธุ์ที่เก็บมานี่ครับนี่ครับมี เยอะแยะเลยครับที่เก็บมา